ที่เรื่องราวดีๆกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมถ้าพูดถึงโรงพักสน.ปทุมวันซึ่งก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็อยู่ใกล้ๆกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานี่นะครับสำหรับสน.ปทุมวันถือว่าเป็นหนึ่งในแปดโรงพักยุคใหม่เลยก็ว่าได้แล้วก็ได้มีการใช้โมเดลนะครับต้นแบบห้องขังยุคใหม่สำหรับห้องขังยุคใหม่นั่นก็คือจะต้องมีความสะอาดแล้วก็จะมีการใช้หลักการหนึ่งคนต่อหนึ่งห้องขังนั่นเองครับและในวันนี้นะครับทางด้านของพลตำรวจเอกธัชชัยปิตนีลบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการต้อนรับคณะทูตจากสหราชอาณาจักรนะครับตรวจเยี่ยมสน.ปทุมวันโชว์ผลงานโครงการนำร่องยกระดับการควบคุมตัวผู้ต้องหาตามมาตรฐานสากลนั่นเองครับโดยเน้นความปลอดภัยโปร่งใสเคารพสิทธิมนุษยชนแล้วก็เดินหน้าศึกษาแผนในการจัดตั้ง Central Custody หวังคืนกำลังพลสู่ชุมชนต่อไปนั่นเองครับ ไปติดตามเรื่องราวดีๆนี้กันหน่อยนี่เลยนะครับนำโดยพลตำรวจเอกธัชชัยปิตนีลบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองผบตรท่านได้พาคณะอุปทูตและผู้เชี่ยวชาญจากสหราชอาณาจักรลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสน.ปทุมวันซึ่งเป็นหนึ่งในแปดสถานีนำร่องของโครงการดังกล่าวนี้นี่เลยนะครับลักษณะของต้นแบบห้องขังยุคใหม่ที่พูดถึงนั่นเองครับหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็คือการเปลี่ยนมุมมองโดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านย้ำว่าการควบคุมตัวไม่ใช่การลงโทษดังนั้นต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนเป็นหลักนั่นเองครับสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนก็คือกระบวนการรับตัวผู้ต้องหาจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงมีการตรวจโรคประจำตัวตรวจสุขภาพจิตเพื่อที่จะลดเหตุไม่พึงประสงค์และที่สำคัญนะครับก็คือด้านกายภาพก็จะต้องมีการปรับปรุงห้องขังให้สะอาดมีฟูกนอนที่ถูกสุขลักษณะและใช้หลักการหนึ่งคนต่อหนึ่งห้องขังเพื่อที่จะลดความแออัดและเสี่ยงต่อการถูกทำร้ายได้นั่นเองครับบางทีเรื่องของการขังรวมนะ
ค่ะ
ขังรวมพี่แคทนะครับอยู่กันหลายๆคน
อือฮึ
สำหรับผู้ต้องขังผู้ต้องหาเนี่ยนะครับบางทีก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
ที่อาจจะถูกทำร้ายร่างกายนะครับจากผู้ต้องขังคนอื่นๆได้นั่นเองครับนอกจากนี้ในอนาคตทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีแผนที่จะจัดตั้งห้องขังกลางหรือ Central Custody ในระดับจังหวัดต่อไปเพื่อรวมศูนย์การควบคุมตัวเอาไว้ที่เดียวนะครับซึ่งวิธีการดังกล่าวนี้ก็จะช่วยคืนกำลังตำรวจสายตรวจและฝ่ายสืบสวนให้กลับไปดูแลความปลอดภัยพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่มากขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ ภายในปี หกเก้า เนี่ยเราจะทำให้เสร็จนะครับปีหกเก้าให้ทำให้เสร็จ เราจะมีการเปลี่ยนโฟลว์ปัญหาเรื่องพนักงานสอบสวนที่ไม่เพียงพอนะครับ เราจะมีการเปลี่ยนโฟลว์ของงาน ให้ให้เป็นโฟลว์ที่ทำให้สามารถที่จะการทำงานบูรณาการมากขึ้นในสถานีตำรวจ แล้วก็นำเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้ แล้วก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ย ผมไม่จบแต่เลยในกรุงเทพเนี่ยอาจจะมีปัญหาน้อย อาจจะมีปัญหาเรื่องรถติด แต่ในต่างจังหวัดเนี่ยระยะทางการเดินทางไกลเนี่ยประชาชนอาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางมาแจ้งความอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คงจะเป็นวิธีการที่เราจะมาใช้หลายรูปแบบในเรื่องของการให้ประชาชนสามารถแจ้งความหรือให้การผ่านทางวิดีโอคอล ผ่านเครื่องมือต่างๆที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับ
ทั่วประเทศนะคะ
ก็ครับใช่ครับ ถ้าเราดูแล้วไม่มีเราต้องทดลองระบบตาม Pilot Project ก่อน เมื่อเมื่อดูแล้วเนี่ยเราสามารถขับเคลื่อนได้ เราก็จะ นำไปใช้ทั้งทั้งประเทศครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สถานี
บ้าง
ก็ตอนนี้เรามีที่มาก็คือมาจากทางท่านทางสถานทูตอังกฤษ แล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยของอังกฤษนะครับ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ทางท่านผู้จัดการนอร์ทเบียที่มา มานี่ก็ก่อนมาช่วยนะครับ แล้วก็มีทีมเข้ามาช่วย อีกส่วนหนึ่งคณะกรรมการสิทธิ์ก็มีความสนใจเรื่องนี้มาก ที่ต้องอยากพอเห็นแล้วเนี่ยบอกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ ตอบโจทย์เรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วก็ความโปร่งใส อันนี้เราก็จะ มีคณะกรรมการสิทธิ์ที่ท่านให้ความสนใจ แล้วก็จะมาร่วมกับเรานะครับในการขยายต่อนำร่องในที่อื่นครับ
อย่างนี้ระยะเวลากว่าหนึ่งปีที่เราพัฒนามาค่ะ เราเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรที่มันทำให้การทำงาน
อุปสรรคตอนแรกเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องคน คือสิ่งที่เราผมเองเรียนว่าสิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยจะต้องไม่เป็นภาระงานเพิ่มงานต้องง่ายขึ้นและประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้เราพบว่าปัญหาตรงนี้กลายเป็นว่าพอระบบนี้เข้ามาจับปั๊บเนี่ยงานง่ายขึ้น ประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบมีความพึงพอใจมากขึ้น ความปลอดภัยในที่นี้ก็มากขึ้น ต่อไปเนี่ยการควบคุมตัวผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยเนี่ยก็จะไม่มีการออกไปเดินไปห้องสอบสวนสืบสวนอย่างที่เราเคยเห็นนะครับ ก็จะถูกควบคุมตัวอยู่ในที่เดียว กระบวนการดูแลรักษาพยาบาลการการตรวจสอบประวัติอะไรเนี่ยก็จะทำอยู่ในห้องควบคุมตัวเลยนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้คนที่ถูกควบคุมตัว ซึ่งยังไม่ใช่การลงโทษนะครับ เราแค่ควบคุมตัวเพื่อให้เกิดความปลอดภัย จากในสังคมเกิดความปลอดภัยเพื่อดึงคนเหล่านี้เข้ามาก่อน นะครับ อันนี้เราก็เป็นการเป็นการดูแล เราก็จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าปลอดภัยในในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นลดความรุนแรงลงนะครับ อันนี้เราก็ ต้องพยายามตอบโจทย์หลายๆอย่างอันนี้ ซึ่งผมคิดว่า ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในโรงพักว่ามันเป็นจุดที่มีการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการควบคุมจำกัด การเดินทางหรือการใช้ชีวิตของเขา อันนี้เราถือถือว่าเป็นเรื่องแรกที่สำคัญที่จะต้องดำเนินการก่อนครับ
อย่างนี้ที่ผ่านมาตำรวจอังกฤษเขาแชร์อะไรกับเราบ้างคะแชร์เทคโนโลยีแชร์เรื่องขององค์ความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือสิ่งสิ่งที่เราได้จากอังกฤษคือเรื่องของการเขาช่วยเราเรื่องพัฒนาคนเรื่ององค์ความรู้ตัวนี้ คือสิ่งที่ผมผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องไปทำความเข้าใจว่าประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย ระบบการควบคุมตัวผู้ต้องหาอันไหนที่มีประสิทธิภาพที่ดีเพื่อมาปรับของเราให้ดีขึ้นอันนี้เราก็อังกฤษก็เป็นประเทศหนึ่งที่เราเห็นว่า สามารถที่ทำมาใช้ได้อังกฤษนี้พัฒนาห้องควบคุมตัวจนกระทั่งเดี๋ยวนี้การควบคุมตัวผู้ต้องหาที่โรงพักนี่เขาไม่มีละเขาไปใช้เป็นเหมือนกับห้องควบคุมตัวกลาง ซึ่งตรงนี้มันจะประหยัดงบประมาณแล้วก็ประสิทธิภาพในการควบคุมมันจะดีขึ้น นะครับอันนี้อันนี้เราก็มองเส้นทางว่าอันนี้อังกฤษเนี่ยช่วยได้แล้วช่วงที่ผ่านมาก็เขาส่งคนของเราไปไปไปเรียนรู้ระบบเขาแล้วก็ส่งคนมาช่วยเราในเรื่องของการพัฒนาระบบอันนี้ก็ช่วยเราได้เยอะครับเราผมคิดว่าตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทางประเทศอังกฤษด้วยที่ทำงานด้วยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วปัญหาตำรวจทั่วโลกเหมือนกัน คล้ายๆกันแล้วก็สภาพคล้ายๆกันก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องง่ายครับในการช่วยเหลือกันเขาเองก็มาดูงานของเราอย่างคุณไม่ได้ทราบเมื่อวานนี้ก็ไปดูงานของหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรก็ประทับใจมาก ก็พยายามเขาก็เรียนรู้ในสิ่งที่เรามีบางส่วนก็กลับไปใช้ที่อังกฤษได้ด้วยครับ
อย่างนี้สุดท้ายแล้วเป้าหมายสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการพัฒนางานควบคุมตัวคืออะไร
ท้ายที่สุดเนี่ยเราเราสิ่งแรกคือผมคิดว่าเรื่องของการมันต้องตอบโจทย์เรื่องของความโปร่งใสเพราะเดี๋ยวนี้เรามีกฎหมายเรื่องพรบทรมาน เราต้องตอบโจทย์เรื่องของสิทธิเสรีภาพประชาชนเขามาอยู่กับเราเราต้องปลอดภัยไม่ว่าเขาจะเมา เขาจะมีมีบาดแผลหรือมีภาวะทางจิตใจเราต้องดูแลเขาให้ดีให้เขาปลอดภัยก่อนที่เราจะส่งตัวเขาไปสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไป นะครับอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งแรกที่เราต้องให้ความสำคัญ อีกส่วนหนึ่งคือเราต้องตอบโจทย์เรื่องของ ความปลอดภัยในสังคมเมื่อเมื่อคนเหล่านี้แล้วเข้ามาแล้วเนี่ยสังคมต้องปลอดภัยขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็ตำรวจจะต้องทำงานได้ดีขึ้นประสิทธิภาพงานของตำรวจต้องดีขึ้น เราต้องไม่เป็นภาระหลายๆโครงการที่ออกไปเนี่ยไปแล้วพอเป็นภาระกับตำรวจแล้วงานมันจะไม่เดินต่อเราก็จะพยายามให้งานตัวนี้ต้องตอบโจทย์ การทำงานของตำรวจที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ประมาณนี้ครับ